คุณณัฐวุฒิ วงศ์เยาวรักษ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกลเบล็กหรือว่าคุณบูมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังมุมมองตลาดหุ้นไทยในวันนี้กันนะคะแล้วก็จะได้วางแผนต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้ได้ด้วยนะคะว่าจะมีมุมมองอย่างไรนั่นเองนะคะก็ตอนนี้มาหรือยังเอ่ยสำหรับตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเซ็ต อ่ะมาแล้วพอดีเลยสวัสดีค่ะคุณบูมคะ
ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอเอาใกล้ไมค์นิดนึงนะคะคุณบูม
ครับผมได้ยินชัดเจนไหมครับ
เสียงเบานิดนึงเนาะ
ฮัลโหลอันนี้คือ
<laughs> โอเค
เต็มที่
ได้แล้วค่ะเชิญเลยค่ะวันนี้เซตปิดลงไปพรุ่งนี้มองยังไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ครับผมก็ต้องเล่านิดนึงว่าตอนเช้าเซ็ตเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เริ่ม
ค่ะ
rebound ในช่วงบ่ายนะครับ rebound จนกลับมายืนในแดนบวกได้เลยตอนเช้าเนี่ยลงไปติดลบถึง12จุดนะครับที่ตอนลงไปลบมากสุดนะครับ
ค่ะ อือฮึ
โดยหลักๆช่วงนี้ก็คือได้กลุ่มพลังงานที่เป็นตัวหนุนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มโรงกลั่นเลยนะครับ ก็หลักๆมาจากตัวราคาน้ำมันที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ค่าการกลั่นที่ฟื้นตัวหลังจากคาดว่าอุปสงค์จะมากขึ้นหลังจากที่มันมีวัคซีนนะครับผม
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของวันนี้ส่วนในภาพในวันพรุ่งนี้เรายังมองว่าตลาดยังคงพักตัวนะครับพักตัวในที่นี้ก็คือพักตัวในกรอบบนเพราะว่าหนึ่งคือปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรอบที่เรามองของพรุ่งนี้จะอยู่ที่ 1,465 ถึง 1,490 จุดนะครับ
490 จุดค่ะ
ใช่ครับผมก็คือหลักๆเนี่ยก็คือเพราะว่าเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวของฟันโฟของนักลงทุนต่างประเทศที่
ค่ะ
เริ่มชะลอมา 2-3 วันทำการนะครับที่เริ่มมีสถานะขายก่อนหน้านี้เขาจะแบบซื้อตลอดเลยพอเห็นเป็นสัญญาณชะลอปุ๊บหุ้นใหญ่ก็จะเริ่มเปลี่ยนแนวแล้วอย่างบางคนก็มีมาถามบ้างทำไมหุ้นอิเล็กทรอนิกส์
อือฮึ
ลง
อืม
นะครับแล้วก็ทำไมบางตัวแบบหุ้นกลุ่มน้ำมันค้าปลีกบางตัวที่ปรับตัวลงก็คือตัวนั้นมัน outperform มา
ค่ะ
ระยะหนึ่งนะครับตอนนี้คนเขาก็เลยเริ่มมี sector rotation ก็คือขายตัวที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะกำไรแล้วก็ไปตัวที่เรียกว่า laggard นะครับแล้วก็มีแนวโน้มผลประกอบการที่จะดูฟื้นได้มากกว่านะครับก็เลยหันไปเล่นตัวพวกนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละแล้วถ้าเราจะวางแผนกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ล่ะคะควรที่จะวางแผนการเทรดยังไงดีล่ะคะ
ครับผมสำหรับช่วงนี้แนะนำเป็นต้องรอย่อแล้วค่อยซื้อนะครับไม่ควรไล่นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติอยากเล่นแบบเรียกว่า
ค่ะ
safe safe หน่อย
อืม
ตอนนี้ก็คือย่อลงมาซื้อแล้วดีดขึ้นไปก็คือขายออกเป็น trading ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เล่าไปว่าภาพวันนี้
ค่ะ อืม
เริ่มเห็นสัญญาณของการชะลอตัวของ fund flow ทำให้หุ้นกลางหุ้นเล็กเริ่มกลับมา outperform
ค่ะ
ตอนที่ฝรั่งเข้าเนี่ยเขาจะเล่นหุ้นใหญ่เป็นหลักเลยแต่พอฝรั่ง
อ่าฮะ
flow เริ่มชะลอปุ๊บหุ้นกลางหุ้นเล็กมาเริ่มมีแรงออกจากหุ้นใหญ่ตอนนี้ก็ต้องกลับมาดูพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กที่
ค่ะ หุ้นกลางหุ้นเล็ก
ใช่ครับผมก็จะดูดีกว่าหรือตัวที่เป็นหุ้นใหญ่ก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ perform เท่าที่ควรนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วยกรองให้หน่อยสิคะว่าตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง
ครับผมก็สำหรับเราเราก็จะดูตัวที่ ผลประกอบการน่าจะยังดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่มีวัคซีนก็เรายังชื่นชอบกลุ่มโรงกลั่นนะครับแต่ราคานี้เรายังแนะนำให้รอย่อแล้วค่อยซื้อนะครับกลุ่มโรงกลั่นก็จะมีท็อปมี
ค่ะ อ่า ค่ะ
PTTGC นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสำรวจและขุดเจาะก็คือปตท.สผ.ที่จะได้ผลดีจากราคาน้ำมันที่ยืนทรงตัวในระดับสูง
อ่า ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งเราชื่นชอบกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มธนาคารก็เรียกว่า1คือผ่านจุดมองผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเพราะว่าผลประกอบการ
อือฮึ ธนาคาร
NPL ก็ไม่ได้ดูเยอะอย่างที่คาดไว้ก็ต้องมาลุ้นเรียกว่าปีหน้าต่อแต่ว่าในปีนี้เนี่ยมองว่า NPL ไม่ได้สูงอย่างที่คาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าน่าจะกลับมาลุ้นเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายปันผลได้
อืม
หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าคุณห้ามจ่ายปันผลระหว่างกาลแต่ไม่ได้ห้ามจ่ายปันผลของทั้งปีปีหน้าหุ้นกลุ่มธนาคารที่เคยถูกขายลงไปแบบอุ๊ยแต่ก่อนเป็นหุ้นปันผลตอนนี้ปันผลลดลงก็ไปลุ้นกันของปีหน้าได้นะครับตัวที่เราชอบจะเป็นตัว
ค่ะ อืม
K-Bank กับ BBL นะครับก็เรียกว่ารอย่อด้วยเหมือนกันนะครับ
K-Bank ค่ะ โอเคสองกลุ่มนะคะ
ใช่ครับ
อือฮึถ้าถามถึงกลุ่มโรงกลั่นมีถึง3ตัวด้วยกันที่ชอบที่สุดเป็นตัวไหนอะคะ
ครับผมสำหรับช่วงนี้จะชอบ
อืม
PTTGC มากกว่า
GC เนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่า GC ได้ผลบวกจากทั้งค่าการกลั่นที่เริ่มปรับตัวขึ้นด้วยแล้วก็ได้ผลบวกจากตัว
ค่ะ
ปิโตรเคมีของเขาทั้งโอเลฟินและอะโรมาติกที่ราคาเริ่มปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันด้วย
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นดูกรอบแนวรับแนวต้านให้หน่อยสิคะตัวนี้
ครับ ครับผมสำหรับ PTTGC นะครับแนวรับเราให้ไว้ 57-58 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านไฮเดิม
ค่ะ
61-63 บาทครับ
โอเคถ้าเป็นกลุ่มแบงก์ มี2ตัวด้วยกันตัวไหนเด่นสุดคะ
ครับผมสำหรับกลุ่มแบงค์
<laughs>
ตัวที่เราชอบมากกว่าจะเป็น K-Bank นะครับ
K-Bank ดูกรอบให้หน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับ K-Bank นะครับก็ถ้าสนใจรับเล่นยาวๆนะครับถ้ามองระยะยาวก็คือแถวๆ110ถึง113นะครับเข้าโซนนั้นก็รับแล้วก็แนวต้านอยู่แถวๆ122ถึง125ครับ
ค่ะ โอเคเอาล่ะไปดู TFEX กันบ้างดีกว่า
ครับผม
S50 Z20
ครับสำหรับ TFEX นะครับก็เรียกว่า ทรงยังดีอยู่แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อด้วยหลังจากที่ตลาดเราปิดไปนะครับ
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็มองลุ้น rebound ได้นะครับ
อือฮึ
ตัว S50 Z20 เรามองแนวต้านช่วงนี้อยู่ที่950แล้วก็955ครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับเราให้ไว้ที่945เป็นแนวแรกอีกแนวหนึ่งจะอยู่ที่แถวๆ942นะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ช่วงนี้พอเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาช่วงปลายตลาดต้องลุ้นนิดนึงว่าวันนี้ถ้าฝรั่งกับกองทุนชะลอแรงขายขายไม่ได้แบบหลัก
ค่ะ
ถ้าพันต้นๆยังพอไหวอย่าไปถึง 2-3 พันเหมือนเดิมนะครับก็พรุ่งนี้ยังลุ้น
อืม ค่ะ
rebound ได้ครับ
วันนี้ลุ้น rebound ต่อได้เนาะต้องดู
ใช่ครับ
ตัวของยอดขายอีกทีหนึ่งเอาล่ะแล้วถ้าเป็นทองคำล่ะคะ
ครับสำหรับทองคำเรายังกังวลตัวทองคำอยู่นะครับถึงจะ rebound ขึ้นมาแต่ว่าเราเห็นสัญญาณขายของกองทุน
อืม ค่ะ
SPDR ที่มีมาต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ
ครึ่งปีแรกต้องเรียกว่าตั้งแต่ มกราถึงสิงหากองทุน SPDR ซื้อไปประมาณ 250-300 ตันนะครับ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่หลังสิงหาเป็นต้นมาเนี่ยขายออกมาประมาณ150ตันแหละก็คือเรียกว่าขายออกมาเกือบครึ่งหนึ่งจากที่เขาซื้อไป8เดือนแรกนะครับอันนี้ก็มองว่าเป็นสัญญาณในการชะลอตัวหรือนักลงทุนเริ่มเปลี่ยนวิวกับทองคำนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็อย่างที่เราย้ำกันก็คือถ้าสมมุติราคาทองคำดีดขึ้นไปมองจังเป็นจังหวะขายมากกว่าเพราะว่าคนที่เขา
ค่ะ
มีเงินหรือธนาคารกลางหรือพวกภาครัฐนะครับถ้าเขาสนใจจะหันมาเก็บทองเนี่ยเขาจะเก็บไม่ได้แล้วเพราะเขาต้องเอาเงินไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนเม็ดเงินมันจะไม่มีเม็ดเงินใหม่ๆที่มันจะฉีดเข้าไปในตัวทองคำเพราะทองคำเนี่ยมันไม่จ่ายปันผลมันไม่มีกระแสเงินสดมันเก็งอย่างเดียวก็คือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะต้องเก็งว่า ในอนาคตจะมีคนที่กลัวมากกว่าเราหรือแบบอยากได้ทองมากกว่าเราเราเข้ามาซื้อนะครับแต่ประเด็นนั้นก็อย่างที่แจ้งก็คือ
อืม
ถ้าเราเป็นภาครัฐเราต้องนำเงินไปทั้งอัดฉีดช่วยเหลือภาคท่องเที่ยวด้วยไปซื้อตัววัคซีนมาฉีดด้วยเราก็จะมีเงินมาสำรองในส่วนของซื้อทองคำสำรองได้น้อยลงนะครับก็เลยมองประเด็นนั้นเป็นประเด็นกดดันหลักๆเลยในช่วงนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคได้เลยค่ะคุณบูมขอบคุณข้อมูลมากๆเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักลงทุนด้วยนะคะที่ติดตามรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์